เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TOKUNG นะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ใน map ที่มีชื่อว่า Squid Game นะครับผมนะก็เป็นซีรีส์ที่กำลังมาแรงเลยนะครับผมในช่วงนี้นะฮะสำหรับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Squid Game นะฮะสามารถไปหาดูได้ใน Netflix เลยนะครับผมนะสนุกมากเลยนะฮะลองไปดูกันนะครับผมนะช่วงนี้ผมก็กำลังอินนักแสดงอยู่ด้วยนะ <laughs> โอเคมานอกเรื่องกันมาเยอะแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเล่น map Squid Game กันนะครับมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่า map นี้มีเพียงแค่ map เดียวก็คือไม่ใช่มันมีเพียงแค่ด่านเดียวนะครับก็คือ ไอ ด่าน A E I O U อะครับหรือ Red Light Green Light นะครับผมนะก็จะมีแค่ด่านเดียวอยู่เลยนะครับแต่ว่าถ้ามีหลายๆด่านก็น่าจะต้องรอผู้พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ผมค่อนข้างเชื่อใจว่าแบบเขาต้องทำได้ดีมาแน่ๆนะครับ นี่นะฮะก็ เป็นเครดิตคนสร้างนะครับผมนะโอเคนี่ มีอะไรบ้างนะครับผมนี่ก็จะมี Facebook นะครับ YouTube Twitter นะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะฮะสามารถเข้าไปตามกันได้นะครับผมสำหรับ ผู้สร้างนะครับผมนะ Squid Game Red Light Green Light นะครับผมนะ โอเคตรงนี้จะมี เปิดเพลงนะครับคือผมก็ปิดไว้กันลิขสิทธิ์นะฮะแล้วก็เสียง จะมีเสียงสเปนกับ เสียง original ผมเอาเป็นเสียง original ละกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมี ระดับความยากนะครับแล้วก็เวลา มันมี Extreme กับ Normal ใช่ไหม ผมกดไม่โดน <laughs> Normal นะครับแล้วก็มีเวลาประมาณ1นาที2นาที40วินาทีโอเคเดี๋ยวเราเล่นด่าน normal ก่อนในเวลา1นาทีแล้วกันนะครับผม มาดูกันซิว่า A E I O U ในฉบับผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่าไปดูกันดีกว่าครับผม เฮ้ย โคตรดี ว้าว
그럼 시작합니다.
โอ้ยตายเลย เวนเอ้ย เราจะต้องวิ่งแบบในซีรีส์นะครับเราจะไม่กระโดดดีกว่าวิ่งแบบในซีรีส์ไปเลยนะครับผมเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เมื่อกี้ขามันถึงพื้นพอดีแล้วมันก็ตาย ไม่ได้ว่ะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
그럼 시작합니다.
ได้ เฮ้ยรีบหันไป อู้40 วิ รีบหันไป หันไปไอ้หนู อย่าหันมา เออ เอ้ย ชนะว่ะท่านผู้ชม โห <laughs> รวย รวยแล้ว เรารวยแล้ว <laughs> นะฮะ ก็เอาเงินนี้ไปเติมเกมกันเลยนะครับผม แหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> นะฮะ ในเรื่องก็ต้องเอาไปทำนู่นทำนี่นะ ผมไม่สปอยแล้วกันนะ ไปหาดูเองนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวผมขอเล่นอีกรอบนึงได้ไหม แต่ขอแบบ 40 วิ แบบ ท้าทายนิดนึง โอเค 40 วินะ น่าจะได้ ไปกันเลยดีกว่า ลุยโลด
그럼 시작합니다.
โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ไม่ <laughs> อยู่ๆก็โดนยิงตาย เอ้ย ได้ว่ะ โคตรหนุกอะ ผมชอบว่ะ แต่รู้สึกมันจะมีด่าน extreme ด้วย ผมเคยไปดูมา เดี๋ยวผมยังไม่บอกนะ แต่ว่ามันเป็นไง เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเล่นแบบนี้ก่อน
시작합니다.
ชิว เฮ้ย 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 20 วิไม่ทันวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้หนู โอ้ แล้วมันหันนานด้วยนะ โอ้ <laughs> อุ้ย ตายเลย เรามาในด่าน ไม่ใช่ ในระดับความยากระดับ extreme นะครับ เวลาผมขอสัก 2 นาทีแล้วกัน นะฮะ จะได้ทำรอบแบบดีๆนิดนึงนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าระดับ extreme เนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่ ลาวาเต็มเลย
시작합니다.
โอ้ย เดี๋ยวนะ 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 ต้องเฉยๆไว้ ต้องเฉยๆไว้ เกือบตกลาวา อุ้ย อุ้ย ยากนะ ยากนะ กว่าจะไปถึงอะ แล้วมันมี soul sand กับแมกมาด้วยไง ไอ้ อุ้ย ได้ไหมวะ อู้แล้วมันไวขึ้นเรื่อยๆแล้วไง ชิบหายละ จะถึงวะ ในโทรศัพท์ผมก็ไม่ได้เก่งปากลัวขนาดนั้นด้วยนะเอาจริง เฮ้ยเฮ้ยอ้าตาย <laughs> อุ้ยโคตรยากเลยเชื่อเลยว่า Extreme มันยากจริงนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเป็นภาษาสเปนดูหน่อยแล้วกันนะครับ ผมอยากฟังแบบภาษาสเปนอ่ะ ไป ลุยโลด ต้องไปทางไหนวะ
Comenzar el juego. Jugaremos, muévete, luz verde.
เดี๋ยวสิ <laughs> เฮ้ยแม่รีบไปไหนคะเนี่ย นิดเดียวเองเจ๊ นิดเดียวเอง
시작합니다.
เกือบ คุย
시작합니다.
อ้ายผ่านสักที เออ โอ้ยผ่านแล้ว เฮ้ย ผ่านสักที อ้า